รักเรียน รักดี มีพลานามัย ไม่เห็นแก่ตัว
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ WKS News รอบรั้ววคศ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ภายในรั้วโรงเรียนวัดควนวิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ให้ทุกท่านได้รับทราบ ดิฉันนางนาถพิมลคงเอียด ครูโรงเรียนวัดควนวิเศษ ครูนาถค่ะ
และหนูเด็กหญิงนิชนันท์พิทักษ์ ประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดควนวิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นุ่นค่ะ
โอกาสแรกนี้นะคะ ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษขอแสดงความยินดีกับนายอัศวกรสิทธิศักดิ์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ ซึ่งท่านได้เดินทางมารับตำแหน่งที่โรงเรียนของเรา เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ท่านเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ท่านจะมานำพาโรงเรียนของเรา นำพาการบริหารภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลค่ะ ท่านได้ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง โดยได้ชี้แจงวิสัยทัศน์และนโยบายการปฏิบัติงานให้ทุกคนได้รับทราบ เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน โดยได้จัดประชุมไปเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ หก ถึง สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้จัดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่สองขึ้น ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้รับทราบผลการดำเนินงานของโรงเรียน หลังจากนั้นมีโอกาสให้ผู้ปกครองได้พบปะคุณครูประจำชั้นที่ห้องเรียน เพื่อรับทราบผลการเรียนของนักเรียน และได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวิธีการดูแล และพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีต่อนักเรียนค่ะ
คุณครูนาถคะ โรงเรียนวัดควนวิเศษของเรามีกิจกรรมดีๆมากมาย ทั้งพัฒนากาย พัฒนาใจ เริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ในช่วงเช้านะคะ ทุกคนในโรงเรียนของเรา ทั้งท่านผู้อำนวยการ คณะผู้บริหารและครูทุกคน รวมไปถึงนักเรียนตัวเล็กๆด้วย เราจะออกกำลังกายเพื่อปลุกความตื่นตัวให้พร้อมกับการเรียนรู้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการมอบเกียรติบัตรและวุฒิบัตรแก่นักเรียนโรงเรียนวัดควนวิเศษ ซึ่งมีนักเรียนดีนักเรียนเก่งมากมายค่ะนุ่น กิจกรรมเด่นในช่วงเดือนที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะนุ่น
กิจกรรมแรก กิจกรรมการแข่งขันคณิตศาสตร์ เด็กหญิงณภัทรบริรักษ์นรากุล ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันซูโดกุ รุ่นประถมศึกษารายการ S. Duproy Crossword Game เอ แมท คำคมและซูโดกุ ชิงแชมป์ภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแข่งขันไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล สุราษฎร์ธานีค่ะ
เก่งมากเลยนะคะ แล้วนักเรียนของเราก็เข้าร่วมรายการนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากโรงเรียนของเราจะชื่นชมคนเก่งแล้ว ก็ยังสรรเสริญคนดีด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปละคะนุ่น
โครงการของหายได้คืน เด็กดีศรีวัดควร ได้มอบเกียรติบัตรแก่ เด็กหญิงนิชาภาสุทธินนท์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง ที่เก็บโทรศัพท์ราคาแพงได้และนำมามอบส่งคุณครูคืนเจ้าของค่ะ
น่าชื่นชมนะคะ ความซื่อสัตย์ถือเป็นคุณธรรมเด่นของนักเรียนโรงเรียนวัดควนวิเศษค่ะ
กิจกรรมต่อไปเป็นการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ระดับประถมศึกษาตอนปลาย
แข่งขันที่ไหนอย่างไรคะนุ่น
แข่งขันณโรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โรงเรียนวัดควนวิเศษของเราส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย นุ่นทราบใช่ไหมคะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องๆตัวเล็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง ได้ใช้ชื่อทีมว่า ดับเบิลยู เค เอส Team ได้รับรางวัลชมเชยจากการแข่งขัน To be Number One Team Dance Design Thailand ณ ศูนย์การค้าจังซีลอน จังหวัดภูเก็ต ไปชมคลิปกันเลยค่ะนุ่น
น้องๆเก่งมากเลยนะคะคุณครูนาฏ
ใช่ค่ะ
หนูทราบว่าในช่วงปิดเทอมเดือนตุลาคมน้องๆมาซ้อมกันทุกวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ น้องๆเองก็มีความตั้งใจและครูผู้ฝึกซ้อมก็มีความมุ่งมั่น รวมไปถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากท่านผู้บริหารด้วย โรงเรียนของเราส่งทีมเข้าร่วมรายการนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ในส่วนของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ โรงเรียนของเราก็ส่งเสริมค่ะนุ่น มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ นักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ร่วมทำการแสดงชุด วิจิตรศิลป์ถิ่นเมืองตรังในงานมาแต่ตรัง ซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณถนนตลอดแนวคลองห้วยยาง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดตรังของเรา เป็นการให้ความร่วมมือกับชุมชนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนวัดควนวิเศษของเรานะคะ ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของชุมชนอย่างสม่ำเสมอค่ะ นุ่นคะ กิจกรรมใหญ่ กิจกรรมเด่นเลย ของเดือนพฤศจิกายนน้องๆชอบกันมากเลย แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบสิคะ
ค่ะคุณครูนาฏนั่นก็คือกิจกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแน่นอนค่ะ จัดขึ้นในวันลอยกระทงที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ อาคารอเนกประสงค์ค่ะ มีกิจกรรมหลากหลาย ทั้งการประกวดหนูน้อยนพมาศ สาวน้อยนพมาศ และการประกวดร้องเพลง เราไปชมคลิปกันนะคะ
ค่ะ เชิญชมค่ะ
ข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดพลวิเศษ ขอบคุณครับ
นักเรียนปรบมือดังๆพร้อมกันค่ะ เริ่มการแข่งขัน
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเช น้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เยี่ยมมาก เออ ยิมนาสติกก็มา
เรามีกิจกรรมพิเศษตลอดเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือการแนะแนวสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อต้องการเลือกสถาบันในการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยมีโรงเรียนและสถาบันที่มีชื่อเสียง ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมาแนะแนวมากมายค่ะ อาทิเช่น วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง โรงเรียนดาวนายร้อย โรงเรียนปัญญาวิทย์ โรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิ ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้รับข้อมูลที่หลากหลาย ประกอบการตัดสินใจ ว่าตัวเองต้องการจะเรียนในสถาบันใด สายการเรียนไหน หรือว่าวิชาชีพเฉพาะใดที่ต้องการจะศึกษาต่อค่ะ ทุกท่านคะ วันนี้เราได้นำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนวัดควนวิเศษ ได้ครบถ้วนแล้วนะคะ พบกันใหม่กับ WKS News รอบรั้ววคศ ประจำเดือนธันวาคม ท่านสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube หรือ TikTok ของโรงเรียนวัดควนวิเศษ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ